สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้วันที่ 4 เดือนมิถุนาค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปีที่แล้วนะคะเนาะ เอาไก่มาลง ไก่ 100 ตัวยัง 70 ตัว ก็ไข่ได้มื้อละสองแผง แต่บัดที่นี่ไข่มันบ่พอส่งลูกค้า บ่พอขาย ปีนี้ก็เลยเอามาลงอีกค่ะ นี่ เอามาลงอีกปีนี้ มาลงเดือนมีนา ปีที่แล้วลงเดือนมิถุนา ปีนี้ลงเดือนวันที่ 2 มีนา มาลงอีก 100 ตัวค่ะ นี่จ้ะ นี่ลงวันที่ 2 มื้อนี้ก็วันที่ 4 ไก่ได้ 2 มื้อเลยอันนี้ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาลงใหม่แล้ว ปีนี้ลงอีก 100 ตัว ปีที่แล้วมันบ่พอขายค่ะ ไก่ ตอนนี้ก็ยังไข่อยู่ แต่ได้มื้อละสอง